หนูรู้สึกว่า
part สอง
จริง ๆ อยากทำต่อ เพราะว่าจริง ๆ อยากอยากอยากสร้าง part action ขึ้นมาอีก เพราะว่าตอนนี้ action มันน้อย ขายความฟินมากกว่า
ตอนตอนละกี่นาที
ตอนละ สี่สิบ นาทีครับ
สาวๆนะคะสมในอนาคตมันเปรี้ยงแน่ๆแหละ เตรียมตัวยังไงบ้างกับ นอกจากกุ๊กกิ๊กแล้วต้องต้องบูละอ่ะต้องบูจริงจังแล้วทีนี้เตรียมตัวยังไงบ้าง
พร้อมไหม
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
สู้
พร้อมมาก
เนาะ ให้ฝากดีกว่าเนาะให้แบบขายหน่อยเชิญชวนแบบแฟน
เรียนกับพลอย
พวกหนู
อะไรเลยค่ะฝากเลยค่ะ
เทียนกับพลอยฝากทุกคนเลย
ฝากได้หมด
อ่ะพี่เทียนกับพลอยเลย
พี่พลอยนำหน่อยนะ
ก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ของเราด้วยนะคะ Mission Love or Lies ภารกิจลวงรักค่ะ คือทุกคนคือตั้งใจมากทั้งทีมงานทั้งนักแสดงนะคะ แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นมิติใหม่ ๆของ จี แอล เนาะที่จะได้เห็น แล้วก็ถ่ายทอดออกไปบอกเลยว่าทุกคนจะคุ้มกับการรอคอยแน่นอนค่ะ
ก็แอบกระซิบว่าเมื่อกี้พวกเราสี่คนก็แบบได้ดู teaser คร่าวๆไปแล้ว ก็จะบอกว่าแบบคือเป็นสี่นาทีใช่ไหมคะ
ประมาณ
ประมาณสี่นาทีแต่เป็นสี่นาทีที่แบบว่าไม่หุบยิ้มกันเลยค่ะ ก็หวังว่าทุกคนที่ได้ดูเนี่ยก็จะแบบยิ้มไปพร้อมๆกับพวกเราค่ะ
มันจากคิตตี้ค่ะที่ดูได้ที่ไหนยังไง
ดูได้อ่ะ
ดูได้เอ่อตอนนี้นะคะติดตามพวกเราได้ที่ช่องทุกช่องทางของ ViberryStudio ค่ะ
ค่ะ ในทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ทั้ง YouTube Twitter ไอ จี TikTok แล้วก็ Facebook ค่ะ
เอ็ม วี ด้วย
เอ็ม วี ด้วยแล้วก็ฝากพี่ๆด้วยนะคะ ทั้งช่องทางนี้
แน่นอนว่าทุกคนฮอปเหยินฟินแน่นอน
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปอีกทีนะสองกล้องนี้กล้องนี้ออกหนึ่งสองสามหนึ่งสองโอเคขอบคุณครับ
น้องกล้องนี้นะคะอันหนึ่งสอง
ข้างบนครับหนึ่งสองสามกล้องนี้นะครับ โอเคครับ
ขออนุญาตกล้องล่างนะคะมือถือนะคะ
ขอข้อมูลด้วยนะคะตรงนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
มองวิดีโอข้างล่างหน่อยครับ
ขยับเลยครับขยับได้
หัวใจนี้ได้นะ
โอเคครับ
ไปรุ่นนะเออ
เจ็ดเจ็ดระดับ
ขอบคุณค่ะ